กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอะไรดีๆนะครับ ก็ Gm แจกของแล้วนะครับ ก็รับก่อนวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเดือนเดือนนี้นะครับ รับก่อนวันที่สิบแปดนะครับ ก็คือภายในวันที่สิบเจ็ดนะครับ ก็รับก่อนนะ Gm เขาแจกของแล้วนะครับ ก็ นี่แหละครับ ของแจกก็ถือว่าโอเคเลยนะ เอาดาบไปตีบอสได้ครับ ก็นี่นะครับ รับของมาแล้วครับ ของแจกนะครับ อันนี้ Gm แจกมานะ บอสคิสรุได้ครับ เอ้ยตีบอสอะไรนะฮะฟูจิโทระครับ นี่ของแจก โอเค เดี๋ยวเรามาตีบอสกันดีกว่าครับ ได้ของมาแล้วเราก็ต้องตีเลยครับ ขอให้เสียรบกวนด้วยนะครับผม เราดูว่าเราตีบอสเราได้กี่เพชรนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ ครั้งละยี่สิบนะครับ ก็ Gm แจกก็เท่ากับ แจกเพชรไปในตัวเลยนะ เอาจริงๆเหมือนแจกเพชรอะครับ อืม แต่ว่าได้ของเยอะกว่าแจกเพชรไง ก็เท่ากับแจกประมาณพันสี่ร้อยเพชรนะ Gm แจกพันสี่ร้อยเพชรครับ ก็ดูครับว่า Gm แจกเราจะได้ของดีๆบ้างหรือเปล่านะครับ สิบห้าบาท เอาอะไรดีล่ะ <laughs> ผมไม่เคยได้ชุดดีๆเลยนะครับ อืม ก็ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปรับก่อนวันที่สิบแปดนะครับ ภายในวันที่สิบเจ็ดนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ รับในกล่องจดหมายนะครับ อ่า อย่าลืมด้วยนะครับ Gm เขาเพิ่งแจกครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณครับ